ได้ยัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ป้าถ้ำมาหาพี่หาน้องเด้อ มางานป้า นั่นเนี่ยมีแต่พี่น้องบล็อกเดียวกันเบิดเลยเด้นี่ พี่น้องบล็อกเดียวกัน ตอนนี้ประมาณเท่าไหร่
ตี 4 กว่า
ตี 4 กว่า หนาวบ่เอ่ย หนาวบ่ แน่ บ่ได้หนาว ได้หนาว มาว่าบ่หนาว บ่ พากันไปสั่นโดดๆ อยู่
บ่ ยังหนาว
เออ พากันตื่นตี 4 เฮ็ดกับข้าวย่านบ่ทันเพิ่น มางานขาวดำป้า ป้าเพิ่นขี้คร้านอยู่นำ เพิ่นว่าลูกหลานหลายคน นี่เอื้อยใหญ่ นั่นก็เอื้อยใหญ่ นี่เอื้อยน้อย นี่ก็เอื้อยน้อย
น้องน้อยเว้าเป็นของปาก
เฮ้ย ไปหม่องใดม่วนมาหาเนาะพี่น้องเนาะ สิไปคิดอีหยังมันมากมาย ตายไปแล้วยังไปบ่ได้จักอย่างเนาะ มีเงินแสนเงินล้านเห็นบ่นั่น ห่อไปตี้น่ะ เขาบ่เผา
บ้านคนธุระขั้นคืออาบน้ำ เอ้ยยังอยู่ในวงเขา
โอ้ บ่กล้าเมือ บ่กล้าเมือติล่ะ ไปนั่งลงซื่อๆ เสีย 60 บาท
ว่าแล้ว
เหงื่อแตกพักๆ
ขวงเงินขวงขวงไปแลกตังค์กันนู่นนะ สิไปแลก